ตาเอคุณผู้ชมครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ วันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับด้านหลังผมเป็นตลาดสดเมืองสุรินทร์ครับวันนี้พาคุณผู้ชมมาอัปเดตกันให้ชมกันอีกแล้วนะครับว่าตลาดบ้านเราเป็นยังไงกันบ้างมีสินค้าอะไรน่าสนใจกันบ้างเดี๋ยวตามผมมาได้เลยครับ ก็ยังดูแบบเงียบเหงากันอยู่นะคุณผู้ชมครับ นะตลาดสดของเราในวันนี้ เอ่อพี่น้อยเป็นไงวันนี้ ดีอยู่นะโอเคฝนไม่ตกดีที่ฝนไม่ตกครับ ไม่ใช่ว่าจะขายดีนะคือฝนไม่ตกครับ เนี่ย พาคุณผู้ชมมาชมบรรยากาศในเวลาสองทุ่มเนี่ย อัปเดตกันทุกวันคุณผู้ชมครับยี่สิบแปด พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดตลาดสดเมืองสุรินทร์หลากหลายของกินครับนี่ปลาย่างก็มีไก่ย่างก็มี นะฮะข้าวเหนียวก็มีโอ้สารพัดอย่าง นี่ฮะสิบบาทก็มี ไส้หมูไส้ไก่ เออน้ำพริก อืม ครบครันครับอัปเดตกันให้ชมแบบนี้กันทุกวันครับ ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามแล้วก็ เป็นกำลังแรงใจกันนะครับขอบคุณด้วยทุกคลิปของเราที่ สร้างสรรค์และคุณผู้ชมก็ชื่นชอบกันนะครับนี่ก็พามาดู ตลาดสดเมืองสุรินทร์ทุกวันครับนะ พ่อค้าแม่ขายหลากหลายของกิน นะฮะก็เริ่มเก็บแล้วล่ะนะฮะสองจะสองทุ่มแล้วนะ เออ สองทุ่มแล้ว แม่ค้าก็เริ่มที่จะทยอยกลับไปบางส่วนแล้วล่ะนะครับปกติบริเวณนี้จะเต็มนะฮะแต่ว่าวันนี้ก็อาจจะ เอ่อเราอาจจะมาช้าไปหน่อยนะครับก็เลย ดูจะลงตากันสักนิดหนึ่งนะครับ นี่ โอ้อันนี้ผักมะรุมผักสะเดา โอ้มีเห็ดด้วยฮะคุณผู้ชม เห็ดเห็ดขมเห็ดผึ้งเออ นะฮะแล้วก็ วันนี้ เอ่อแม่ค้าก็เก็บเร็วนะครับเพราะว่า ตลาดเงียบวันนี้ถึงฝนไม่ตกก็เงียบฮะคุณผู้ชมครับค่อนข้างที่จะเงียบเลยทีเดียว เออเดี๋ยวมาดู ความเงียบ ก็ลงกันทุกวันคุณผู้ชมก็ดูกันทุกวันนั่นแหละนะครับลงกันทุกวันดูกันทุกวัน นะฮะคุณผู้ชมก็ไม่เบื่อผมเองก็ นำเสนอท่านได้เรื่อยๆอยู่ นะครับนี่ ผักสดๆนะครับ ติดกับสี่แยกตลาดสดเมืองสุรินทร์พาคุณผู้ชมมาชม เป็นยังไงโน่ น้ำพริกเยอะแยะเลย เออนี่ฮะ เอาคุณอมยิ้มมาคนขายเหรอ แน่นอนเลย เออ โอ้ ของกินหลากหลาย ตลาดสดเมืองสุรินทร์พริกแห้งมะนาวโอ้โหเยอะแยะมากมายนี่ร้านป้าสุฮะ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ ชื่นชอบคลิปที่ผมได้ทำออกไปนะครับ นะฮะก็กดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันก็ขอบคุณอย่างยิ่งกันเลยทีเดียวฮะ นี่ครับโอ้นี่มีรุอนาร์ด้วยวันนี้มีอนาร์ด้วยนะ เอออนาร์ของคุณโยเกิร์ตครับวันนี้ นะ เก็บมาจากสวน นะฮะขอบคุณด้วยกันละกันอันนี้ก็คืออาหารชั้นสูงคุณผู้ชมครับไข่มดแดงครับนี่ชั้นสูงเลยนะ มีข้าวโพดต้มด้วยนะฮะ ก็มีในส่วนของชะอมนะครับนี่เราเพิ่มไหม อ๋อตาตะลาเพอเจอ นี่ฮะผักพื้นบ้านอาหารท้องถิ่นเมืองสุรินทร์มีดีฮะ ฝากคุณผู้ชมด้วยกันแล้วกันนี่นี่นี่ผักเยอะแยะเลยผักนี่ เจริญหน้าบัตรโมสับไงนะฮะ โอ้ นะครับ อายุแปดสิบกว่าแล้วดูความแข็งแรงเนี่ยโอ้ปับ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 อยู่ เออนะฮะ ฝากกดติดตามฝากกดกำลังใจ Subscribe กดแชร์ด้วยกันแล้วกันครับอัปเดตกันให้ชมกันทุกวันครับ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมยี่สิบแปดวันนี้เออเป็นไงบ้าง อืมดู
ยำวุ้นเส้นได้กินเหรอ
เออฮะ โอเคจะกินเลยใช่ไหม โอเคได้จัดให้ครับผมนี่ร้านพ่อชาย ครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณหลายๆคุณผู้ชมติดตามรับชมกันเป็นประจำก็ อย่าลืมให้กำลังใจกันด้วยกันแล้วกันนะครับ อืม แล้วหนุ่มเมืองสุรินทร์ครับงานนำเสนอ เรื่องราวเมืองสุรินทร์ครับอัปเดตกันให้ชมกันอย่างนี้ทุกวัน นะฮะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจในการกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วย เจอกันคลิปหน้าครับ โชคดีทุกท่านฮะ สวัสดีครับ